ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ มาดูมุมนี้ครับผม เราหันหัวใหม่นะ ไปเปิดออกจากปากบ่อบ่อที่หนึ่งแล้วครับผมเพราะว่า ต้องไปหันหัวกลับมาฝั่งนู้นครับเพราะว่ามันจะได้มาเชื่อมตรงนี้ครับผมนี่ฮะ เราเลยมาถ่าย YouTube อีกคลิปหนึ่งครับ รวดเร็วทันใจมากครับใกล้จบละ ว้าว้า ว้า จมมิดเลยครับ อ๋อสู้ครับเพื่อ FC ครับผม นี่ครับผม บ่อที่หนึ่งครับ มีการพังมานิดหน่อยฮะเนาะเรื่องของการ ดินชั้นแรกครับ ที่ทำ slope ด้วยชั้นแรกครับก็พังนิดหน่อยเพราะว่าชั้นบนมันจะเป็นการอุ้มน้ำของดินอยู่ฮะ เนี่ยแต่ว่าถือว่าคงสภาพสวยงามครับ นี่ฮะเราเปิดบ่อเปิดปากบ่อออกจาก บ่อที่หนึ่งครับหันมาเปิดปากบ่อฝั่งนี้ พาลงไปดู นี่ครับผม เพื่อที่จะกดไปเชื่อมกับ คลองไส้ไก่ที่ดึงมาจากบ่อที่สองครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะจบพอดีครับให้เห็นภาพ กันว่าจะจบพอดีครับกับ โคกหนองนา อ๋อ ตรงนี้เจอดินกรวดครับ ตรงนี้พังนิดนึงครับผมไม่เป็นไรแค่นี้ครับเนาะ เป็นเรื่องปกติครับผม ถือว่าโชคดีของท่านอยู่ครับที่ดินไม่พังมากครับ ให้ดู หลายๆมุมครับผม ตอนนี้แดดจัดอยู่ครับผมเนาะ แดดแสบตาอยู่ ตรงเชื่อมนะครับจะทำไม่ได้ไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันจะเป็นการเชื่อมระหว่างคลองกับคลองการยืนมันจะไม่สวยครับ นี่ เราอยู่ด้านล่างครับอยู่เสมอกับรถเลยครับให้ดูการทำงานของการขุดเจาะ คลองไส้ไก่ครับ ตอนที่จะจบครับผม ขั้นตอนที่จะจบฮะ ตอนนี้เราน่าจะเสร็จช่วงบ่ายๆนี่นะฮะเก็บงานก็จบช่วงบ่ายก็ จะได้ให้เช็ครถครับ ย้ายรถกลับไปที่โรงงานก่อนครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยขยับ ย้ายไปที่แปลงใหม่ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะปักแปลงพรุ่งนี้เช้าครับ ปักแปลงช่วงเช้าเราก็ได้ขุดเลยนะครับเพราะว่าไม่ยากครับเพราะว่าการนัดหมายของเจ้าหน้าที่อำเภอเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะเร่งรีบขุดให้เสร็จ เร็วๆครับเพราะว่าเรามีอีกหลายแปลงครับเพราะว่าช่วงมันเป็น เนี่ยเราเหลืออีก10แปลงเนี่ย พวกเราก็ จะสิ้นเดือนฮะสิ้นเดือนธันวาเนี่ยก็คืองาน นอกหรืองานอื่นเข้ามาอีกเยอะแยะอีกแล้วครับ เราจะได้ทำที่อื่นด้วยครับ เพราะว่าโครงการเรื่องของปี65นี้ ผ่านมาหมดแล้วครับ เผื่อจะได้ทำงานที่อื่นบ้างครับเอางานที่ค้างคาให้จบครับผม รีบเร่งลุยงานที่ค้างคาออกให้เสร็จครับ โอ้เนี่ยเจอดินกรวดสีดำครับ ถ้าขุดเดือน5นะครับไม่มีสิทธิ์ว่าพังแน่นอนฮะ ดินจะแข็งโป๊กเลยครับถ้าเดือน5นะครับเพราะว่าความชื้นของดินมันจะหมดนะครับทางด้านบนในความชื้นจะหมดแล้วก็คือว่าขุด ง่ายแล้วก็ สะดวกสบายแน่นอนฮะ แต่ว่านี่ฮะมันมีผลกระทบตรงนี้ครับเรื่องของ พวกเรามาทำช่วงของเดือนพฤศจิกาครับความชื้นบนดินความชื้นข้างหน้าดินยังมีฮะ มันเลยทำให้ ดินมันพังนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ พังแค่นี้ฮะ ถือว่าเล็กน้อยสุดๆแล้วครับพังแค่นี้ ถือว่าโชคดีของท่านด้วยครับที่ว่าได้มาได้ พื้นที่ที่สวยงามครับ แต่ง slope ไปเลยครับนะ แต่งให้จบครับ เพราะว่าดินมันน่วมครับเดินไม่ได้ครับเดินแต่งไม่ได้ครับตอนนี้ ดินที่ขุดไปจากคลองไส้ไก่จะเดินไม่ได้ครับเพราะว่าเดินแล้วมันน่วมแน่นอนเพราะว่า มันดินไม่ใช่ดินลึกครับเป็นดินน่วมอยู่ชั้นบนครับขุดไปวางแล้วเราไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้นะครับต้องอยู่ด้านล่างอย่างเดียวครับผม อ่ะ ด้านนั้นทีด้านนี้ทีครับ ขึ้นอยู่ทักษะคนขับแล้วครับว่าจะเอายังไง ด้านบนครับเดินไม่ได้ครับ หาทางขึ้นครับผม ตามแบบเป๊ะครับมีโค้งมีเว้าครับ นี่ฮะพรุ่งนี้แข็งโป๊กแน่นอนครับอากาศอย่างนี้ครับไม่เหลือครับแข็งแน่ๆ แต่ว่ารถขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ฮะ ถึงจะเป็นเจ้าคูโบต้าก็ขึ้นมาไม่ได้ครับเราถึงจัดการด้วยวิธีการใช้คันใหญ่แต่งให้จบทีเดียวเลยครับ สวยงามครับนี่ฮะ โอ้เป็นโค้งเป็นเว้าครับ สวยงามมากๆครับ ฤดูฝนหมดแล้วครับถึงจะฝนมาก็ฝนไม่หนักแล้วครับไม่มีปัญหาแล้วครับผม สวยงามครับถูกใจท่านแน่นอนฮะดูตรงนี้ฮะ ถูกใจเจ้าของแปลงแล้วว่าเราทำถูกแบบแล้วครับ ถึงไม่ถูกใจก็ถูกแบบแล้วครับก็คือจบครับ <laughs> แต่เราอยากทำให้ถูกใจครับเราพูดไปไม่ว่ากันครับเนาะ นี่เราก็สอดแซงเรื่องสนุกเรื่องฮาไปเลยครับ ให้ดูตรง คลองไส้ใหญ่เชื่อมกันครับ ให้ชมครับผม นี่ครับ คลองไส้ไก่ที่ออกมาจากบ่อที่หนึ่งครับผมจากปากบ่อครับ พวกเราถือว่าสุดยอดมากๆครับกับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ครับผมเนาะ ทำลายสถิติแล้วครับเนี่ยฮะ คิดว่าจะเป็น4 วันครับ ไม่ถึง4 วันครับ3 วันครึ่งครับกับการทำงานของพวกเราวันนี้ แล้วก็ที่มันง่ายมันเร็วก็เพราะว่าหนึ่งคือบริบทพื้นที่ของท่านแล้วก็การ เหมือนกับว่า สถานที่บริบทของท่านครับสถานที่แล้วก็หน้าดินที่ไม่มีปัญหาครับเนาะแล้วก็การขุดเจาะที่ไม่เจอน้ำเจออะไรเนาะ บางที่ที่เราขุดยากก็บางทีขุดไปสูบน้ำไปครับมีผลหมดครับกับการทำงานโคกหนองนาโมเดลครับ ไม่ใช่ว่า เราจะเร็วไม่เร็วครับมันต้องขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยครับผมเนาะ แล้วก็สองครับเรื่องคนขับครับ ฝีมือคนขับ แล้วก็ ทีมงานของเราทุกคนครับที่เข้าใจงานให้ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างครับพูดไม่ได้ครับว่าเราเก่ง ว่าเราจบตรงนั้น10 วันหรือจบตรงนั้น3 วันครับ มีหลายๆอย่างครับที่เข้ามาร่วม เรื่องของการจบงานของเรา แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่จบเร็วครับ การเข้าใจงานทำให้งานเราจบเร็วยิ่งขึ้นครับ ดินยังน่วมครับเราเดินไม่ได้ฮะเราเดินยังลำบากเลยครับรถไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ครับรอให้มันแห้งครับผม นี่แหละครับถ้าจบจะไม่สวยครับเพราะว่าเราไม่ได้ยืนตำแหน่งที่เหมาะสมครับ มันเป็นจุดเชื่อมของคลองไส้ไก่ครับ มันทำให้เราขุดยากขึ้นครับ ขุดไม่ยากครับแต่ว่ามันจะดูไม่สวยงามไม่ได้นะครับ พี่รถผมจะย้ายแล้วครับพี่มาบอกตำแหน่งการขุดนะครับพี่ ครับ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  โทรบอกให้ท่านเจ้าของแปลงมาครับเพราะท่านให้บอกให้เราขุดวางท่อให้ท่านครับ ขุดให้ฟรีครับผมไม่เป็นไร ท่านอยากได้เราขุดให้ฟรีครับ อยากจะเอาบ่อที่1บ่อที่2แล้วก็บ่อเก่าบ่อที่3เชื่อมกันครับ ก็ท่านจะวางท่อครับเราจะขุดให้ครับผม เรายินดีให้บริการยินดีรับใช้ครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราครับ ดินมันน่วมมากครับ เรียบร้อยครับเจาะเข้าหากันแล้วครับเนี่ยโอ้เนี่ยพังตรงกลางแล้วครับ จบแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับรถขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ครับกดติดตามเราด้วยครับสวัสดีครับ